ผลการดำเนินงานของสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ประจำปีงบประมาณ 2567 จำแนกตามบทบาท อำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในมาตรา 110 แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. 2553 และ พ.ศ. 2562 1. ส่งเสริมและเผยแพร่กิจการสหกรณ์ ตลอดจนทำการวิจัยและรวบรวมสถิติเกี่ยวกับกิจการสหกรณ์ โดยได้มีการจัดพิมพ์จุลสารสันนิบาตสหกรณ์ รายไตรมาส จัดส่งให้กับสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ และประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสันนิบาตสหกรณ์และขบวนการสหกรณ์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น เพจ Facebook Co-op News YouTube และเว็บไซต์ของสันนิบาตสหกรณ์ เป็นต้น 2. แนะนำช่วยเหลือทางวิชาการแก่สหกรณ์และอำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงาน ระหว่างสหกรณ์ ส่วนราชการ หรือบุคคลอื่น เช่น ให้คำปรึกษาข้อแนะนำด้านกฎหมายที่ควรรู้ และแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์ จัดเสวนาระดมความเห็นเกี่ยวกับผลกระทบจากร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่ เพื่อให้ขบวนการสหกรณ์พร้อมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น 3. การให้การศึกษาฝึกอบรมวิชาการสหกรณ์ จัดให้มีการศึกษาและฝึกอบรมวิชาการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ทุกประเภททั่วประเทศ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะการปฏิบัติงานในสหกรณ์ผ่านกระบวนการและกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม การฝึกปฏิบัติ การศึกษาดูงาน และการทำแบบทดสอบประมวลความรู้ก่อนและหลังฝึกอบรม ทั้งรูปแบบออนไลน์และแบบออนไซต์ จำนวนทั้งสิ้น 19 หลักสูตร 30 รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 2,281 คน จาก 1,180 สหกรณ์ คิดเป็นร้อยละ 134.97 ของกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้ จำนวน 1,690 คน โดยแยกตามสัดส่วนของหลักสูตรฝึกอบรมที่จัดขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของสหกรณ์สมาชิกแต่ละประเภท ดังนี้ หลักสูตรสำหรับสหกรณ์ทุกประเภท จำนวน 14 หลักสูตร 20 รุ่น หลักสูตรสำหรับสหกรณ์นอกภาคการเกษตร จำนวน 4 หลักสูตร 5 รุ่น หลักสูตรสำหรับสหกรณ์ภาคการเกษตร จำนวน 1 หลักสูตร 5 รุ่น รวมทั้งการกำหนดระเบียบสันนิบาตสหกรณ์ว่าด้วยการให้การศึกษาฝึกอบรมวิชาการสหกรณ์ ประกาศนียบัตร วุฒิบัตร และเข็มวิทยาฐานะ เข็มพิทยาลงกรณ์ เพื่อมอบให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม ตามเกณฑ์ของหลักสูตรการฝึกอบรม 4. ส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างสหกรณ์ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์ทำนองเดียวกัน ประกอบด้วย ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสันนิบาตสหกรณ์จังหวัด ตามกรอบวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดจำนวน 76 จังหวัด ผ่านการจัดสรรเงินค่าบำรุงคืน 10% ของค่าบำรุงที่ได้รับแต่ละจังหวัด ในรูปแบบของเงินอุดหนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมใหญ่สันนิบาตสหกรณ์จังหวัด การประชุมคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัด และการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ เป็นต้น มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 6,031 คน จาก 2,137 สหกรณ์ เป็นเงินจำนวน 5.3 ล้านบาทเศษ จัดเสวนาเรื่อง ฝ่าวิกฤตขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ภายใต้กฎหมายและนโยบาย ทำได้จริงหรือ และจัดเสวนาร่วมกับชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด หัวข้อเรื่อง มาตรฐานบัญชีสหกรณ์และการบัญชีสินค้าคงเหลือของสหกรณ์ จัดกิจกรรมงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2567 ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันงานได้มีพิธีเปิดศูนย์ประสานงานความร่วมมือสหกรณ์ระหว่างประเทศ การแสดงและจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ไทย และเสวนาเรื่อง ชวนคิดชวนคุยดอกเบี้ยเงินกู้ 4.75 ทำได้จริงหรือ จัดกิจกรรมทอดกฐินสหกรณ์สามัคคี ประจำปี 2566 ครั้งที่ 38 ณ วัดจันทร์ตะวันออก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ยอดรับบริจาครวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,200,966 บาท ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสหกรณ์ไทยและต่างประเทศ โดยเข้าร่วมประชุมกับองค์กรระดับประเทศและระดับโลก เช่น การประชุมสมัชชาใหญ่สามัญประจำปี ขององค์การสัมพันธภาพสหกรณ์ระหว่างภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ณ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ การประชุมบทสนทนาทางการค้า การส่งเสริมสหกรณ์ ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล อีคอมเมิร์ซ และ Big Data จัดโดย ICA เอเชียแปซิฟิก ณ มณฑลคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน การประชุมรัฐมนตรี ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ 11 ณ โรงแรมคลาวพลาซ่า ประเทศจอร์แดน ซึ่งจัดโดย ICAAP ร่วมกับ JCC หรือ Jordan Cooperative Corporation และกระทรวงเกษตรแห่งราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดน เพื่อหาความร่วมมือในการพัฒนาขบวนการสหกรณ์การเกษตร กับรัฐบาลต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นต้น ให้การต้อนรับและประสานงานการดูงานสหกรณ์ในประเทศไทย ให้กับองค์กร สหกรณ์ระดับประเทศจากประเทศต่างๆ เช่น คณะผู้แทนจากองค์การสหกรณ์การเกษตรระหว่างประเทศ ประเทศเกาหลีใต้ คณะผู้นำสหกรณ์สมาชิกของ PCU ดาวาว ประเทศฟิลิปปินส์ สถาบันพัฒนาสหกรณ์การเกษตรแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรืออีดากาประเทศญี่ปุ่น คณะศึกษาดูงานจากชุมนุมสหกรณ์ประเทศฟิลิปปินส์ เป็นต้น เป็นผู้ประสานงานในการนำคณะสหกรณ์จากต่างประเทศ เยี่ยมชมดูงานสหกรณ์ในประเทศไทย เช่น คณะผู้แทนสหกรณ์จากประเทศเวียดนาม ศึกษาดูงานสหกรณ์การเกษตรเขาคิชกูฏจำกัด จังหวัดจันทบุรี สหกรณ์สมาชิกประเทศฟิลิปปินส์ เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงาน สหกรณ์เครดิตยูเนียนศูนย์กลางเทวาจำกัด ผู้แทนจากอังคาซาประเทศมาเลเซีย ศึกษาดูงานร้านสหกรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นต้น จัดประชุมหารือร่วมเสวนา ร่วมกับองค์กรสหกรณ์ระหว่างประเทศ เช่น เป็นเจ้าภาพร่วมกับ ICAAP จัดโครงการการฝึกอบรมระหว่างประเทศ ร่วมจัดสัมมนาความร่วมมือระหว่างประเทศ กับสถาบันพัฒนาสหกรณ์การเกษตร แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรืออีดากาประเทศญี่ปุ่น หารือแนวทางการซื้อขายข้าว ระหว่างสหกรณ์ไทยกับประเทศฟิลิปปินส์ เป็นต้น จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย วันที่ 20 มิถุนายน 2567 มีการเสวนาทางวิชาการ หัวข้อ ส่งเสริมคุณค่าสถาปนา 56 ปี พัฒนาเครือข่ายสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ยั่งยืน พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สันนิบาตสหกรณ์จังหวัด 4 ภูมิภาค 5 จังหวัด ได้แก่ เพชรบุรี สกลนคร อุบลราชธานี พิษณุโลก และสุราษฎร์ธานี จัดกิจกรรมวันพิทยาลงกรณ์ เนื่องในโอกาสครบรอบคล้ายวันสิ้นพระชนม์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย วันที่ 23 กรกฎาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ 5. การซื้อ จัดหา จำหน่าย ถือกรรมสิทธิ์ ครอบครองหรือทำนิติกรรม เกี่ยวกับทรัพย์สินใด ๆ ประกอบด้วย พัฒนาศูนย์การประชุมรัชนีแจ่มจรัส ให้เป็นศูนย์กลางการบริการทางวิชาการ และรับรองภารกิจของสันนิบาตสหกรณ์ ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างรายได้ ให้แก่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยอีกช่องทางหนึ่ง ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ โดยจัดแสดงและจำหน่าย ณ อาคารศูนย์แสดงสินค้าสหกรณ์ไทย หรือร้านโคออป ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายภายในร้าน เป็นสินค้าที่ผลิตโดยสมาชิกสหกรณ์จากทั่วประเทศ มีทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภค 6. ส่งเสริมธุรกิจการค้า อุตสาหกรรม หรือบริการของสหกรณ์ โดยจัดให้มีการจัดจำหน่ายและแสดงสินค้าสหกรณ์ไทย ในวันสำคัญของสันนิบาตสหกรณ์ เช่น วันประชุมใหญ่สามัญประจำปี วันสหกรณ์แห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมตลาดสินค้าสหกรณ์ในแต่ละภูมิภาค เป็นต้น 7. สนับสนุนและช่วยเหลือสหกรณ์เพื่อแก้ไขอุปสรรคข้อขัดข้องที่เกี่ยวกับกิจการของสหกรณ์ซึ่งเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เช่น ร่วมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือสหกรณ์และสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินศรีสัชนาลัยจำกัด และสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยจากเหตุสหกรณ์ขาดทุนสะสม ร่วมหารือกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด เพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดเก็บเงินชำระหนี้ ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2551 ร่วมหารือกับชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยจำกัด เกี่ยวกับการดำเนินงาน การสร้างความร่วมมือ การพัฒนาขบวนการสหกรณ์ รวมถึงหารือด้านข้อกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการบริหารงาน ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าตามบันทึกข้อตกลง สหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัด กับสหกรณ์เจ้าหนี้ ร่วมกันหาทางออกวิกฤตหนี้ครูไทย โดยมีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ ในรายการสถานีร้องเรียน ภายใต้ทางออกวิกฤตหนี้ครูไทย 700,000 คน แก้จริงหรือแค่นโยบาย ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เป็นต้น 8. เป็นตัวแทนของสหกรณ์เพื่อรักษาผลประโยชน์อันพึงมีพึงได้ จากการสนับสนุนของรัฐ องค์การระหว่างประเทศ หรือภาคเอกชน เช่น เข้าร่วมประชุมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ พิจารณาอัตราการจ่ายเงินปันผลของสหกรณ์เพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะการในปัจจุบัน นำเครือข่ายสหกรณ์การเกษตรนิคม 4 ภาค ประกอบด้วย 13 นิคม 17 สหกรณ์ เข้าพบผู้บริหารพรรคเพื่อไทย เพื่อหารือแนวทางช่วยเหลือให้ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เป็นผู้แทนขบวนการสหกรณ์ร่วมกับสมาพันธ์ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ เข้ายื่นหนังสือ เสนอร่างพระราชบัญญัติฌาปนกิจสงเคราะห์ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้แทนขบวนการสหกรณ์ร่วมกับผู้แทนชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยจำกัด ผู้แทนสหกรณ์ออมทรัพย์ขนาดใหญ่ ผู้แทนชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด และผู้แทนในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์ สาธารณสุขขนาดใหญ่ ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำเสนอความเห็นประกอบการพิจารณา ร่างกฎกระทรวงการบริหารจัดการและการกำกับดูแลทางการเงิน ของสหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตยูเนียนพ.ศ. เป็นต้น 9. ร่วมมือกับรัฐในการส่งเสริมสหกรณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่บรรดาสหกรณ์อย่างแท้จริง โดยเป็นผู้แทนขบวนการสหกรณ์เข้าร่วมประชุม สัมมนา หารือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานอื่น ๆ เช่น เข้าร่วมประชุมพิจารณาร่างกฎกระทรวง หลักเกณฑ์การกำกับดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับ อัตราการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง ตามมติคณะทำงาน พิจารณาหลักเกณฑ์ การกำกับดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ประชุมหารือกับขบวนการสหกรณ์เพื่อส่งเสริมการออมของสหกรณ์และการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสหกรณ์และสมาชิก โดยมีสหกรณ์ภาคการเกษตรทั้งในภาคและนอกภาคการเกษตร เข้าร่วมหารือ เป็นเจ้าภาพหลัก ประชุมการหารือร่วม3ฝ่าย ระหว่างสันนิบาตสหกรณ์ ชมรมสหกรณ์ภาคการเกษตร และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติ 10. ดำเนินการอื่นเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือตามที่คณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติมอบหมาย เช่น เป็นเจ้าภาพหลัก ประชุมพิจารณาเกณฑ์การจัดตั้ง ชุมนุมสหกรณ์ระดับชาติ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาบุคลากรสหกรณ์ คณะทำงานพัฒนาบุคลากรสหกรณ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้แทนของสหกรณ์และผู้แทนของกลุ่มเกษตรกร เป็นกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาสหกรณ์ การประชุมคณะกรรมการคัดเลือกสหกรณ์ดีเด่นระดับภาค ระดับชาติ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ 5 เข้าร่วมประชุมพิจารณา หลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติ กรณีสหกรณ์ลงทุน ผ่านกองทุนส่วนบุคคล หรือ private fund การประชุมใหญ่สามัญประจำปีงบประมาณ 2566 และเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย และการประชุมคณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่กำหนด